กราบพ่อท่านสมณะ โพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูงกราบหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญธรรมสิกขมาศ นาคปะ และญาติธรรมทุกคนโดยเฉพาะชาวแพทย์วิถีธรรม ซึ่งแทบทั้งหมด เป็นเพศเดียวกับมารดาคือเป็นมาตุคาม เป็นเพศแม่จริงๆมาตุคามในพระไตรปิฎกเนี่ย ถ้าจะแยกศัพท์แปลว่า1มาตุแปลว่า แม่2คามแปลว่าไปไปมามาหรือมีความเป็นไป มาตุคามแปลว่ามีความเป็นไปเช่นเดียวกับมารดา อันนี้คือคำว่ามาตุคาม ปกติเราแปลว่าเป็นผู้หญิงอะ แต่ความหมายที่แท้จริงที่เป็นรากศัพท์ภาษาบาลีแปลว่ามีความเป็นไปเช่นเดียวกับมารดา เพราะนั้นพระเนี่ยถ้าจะบวชได้อยู่อย่างยาวนานต้องมองผู้หญิงในฐานะที่เป็นเพศแม่ หรือเป็นแม่ ถ้าผู้หญิงอายุมากกว่านิดหน่อยก็มองเป็นพี่สาว ถ้าผู้หญิงมีอายุน้อยกว่าก็มองเป็นน้องสาว ถ้าผู้หญิงอายุน้อยกว่ากันมากพอที่จะเป็นลูกก็เทียบว่าเป็นลูกสาว ทำนองนี้เป็นต้น เมื่อสักครู่นี้ได้ฟัง เรื่อง การประชุม สันติอโศกเนี่ย อาตมาขอแสดงความเห็น ส่วนตัวนะซึ่งจะถูกจะผิดพี่น้องลองพิจารณากันดูก็แล้วกัน อาตมามองว่า ร้านมังสวิรัติ ชมรมจตุจักรเนี่ยชมรจตุจักรเนี่ยเป็นร้านมังสวิรัติที่ มีความเข้มแข็ง กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยแล้วก็ดูมีชีวิตชีวามาก ด้วยการบริหารจัดการแบบที่พี่น้องชมรจตุจักรดำเนินงานอยู่นี่แหละ ได้ยินว่า นำผลได้จากการจำหน่ายอาหารมังสวิรัติมาสนับสนุนสันติอโศก มากทีเดียวอ่ะ ถือว่าเป็นผู้มีคุณูปการต่อสันติอโศกเลยทีเดียวเนาะ อาตมา ได้รับฟังความเห็นของสมณะผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ท่านเสนอว่าน่าจะจัดพื้นที่ให้กับร้านชมรมมังสวิรัติสันติอโศก ขายหน้าเนี่ยขายหน้าสันติอโศกเลยที่พวกเรา จัดการกันแล้วก็มีคนบ้างไม่มีคนบ้าง อะไรประมาณนั้น สรุปว่าอาตมาเห็นด้วยกับสมณะผู้ใหญ่รูปนั้นที่เสนอความเห็นมานะ อาตมาว่าพื้นที่หน้าสันติอโศกเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นเกรด A บวกเลยนะ ถ้าจะพูดถึงคุณภาพของพื้นที่เนี่ยแต่การจัดการพื้นที่หน้าสันติอโศกเนี่ย ยังไม่ถึงกับขนาด A บวกอาจจะอยู่ในระดับ C หรืออาจจะ C ลบด้วยซ้ำไปอ่ะ อาตมาว่างั้นนะ คือการจัดการไม่ดี เราควรจะเปิดโอกาสให้ชมรมมังสวิรัติ จตุจักรเนี่ยมาทำหน้าที่ข้างหน้าแทนที่พวกเราทำอยู่ซึ่งเรี่ยวแรงก็โรยรา อาจจะชราหรือ หมดสภาพกันไปตามเหตุปัจจัยอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ ที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่คำว่าดีเนี่ยมันมี1ดี2ดีกว่า3ดีที่สุดเราจะไม่ยอมหยุดรุดหน้าเราจะทำดีให้ดีกว่าเราจะทำดีกว่าให้ดีที่สุด คือเราต้องเข้าใจนะเราต้องไม่ดัดจริตอะว่าชมรจตุจักร ที่ดำเนินการอยู่เนี่ยเขาดำเนินการไม่ใช่ดำเนินการแบบแรงงานฟรี แต่ดำเนินการแบบที่เขาดำเนินการอยู่นี่แหละแต่ปรากฏว่ามีผลได้มาสนับสนุนสันติอโศกเยอะมาก อาตมาเองเนี่ยเห็นถึงคุณค่าเห็นถึงความเสียสละ เห็นถึงความเอื้อเฟื้อของชมรจตุจักร เป็นอย่างมากทีเดียวอันนี้พูดเปิดใจเลยนะ แล้วอาตมาก็มองว่าพวกเราเนี่ยโดยเฉพาะ ผู้ที่กลุ่ม นโยบายของสันติอโศกเนี่ยน่าจะเปิดโอกาสให้พี่น้องชมรมจตุจักรชมรจตุจักรสันติอโศกเนี่ย มาใช้พื้นที่หน้าสันติอโศกเลยทำให้คึกคัก ทำให้บรรยากาศความ มีชีวิตชีวาแบบที่ชมรจตุจักรเนี่ยมามีชีวิตชีวาอยู่หน้าสันติอโศกให้จงได้ อาจจะมีข้อจำกัดขัดข้องหรือข้อที่พวกเรายังไม่เห็น ลงตัวปลงใจอะไรก็แล้วแต่เถอะมันก็ต้องมีนะข้อขัดแย้งข้อที่ไม่เห็นด้วยก็สุดแท้แต่เพราะว่าพระท่านสมณโพธิรักษ์ก็กรุณาสอนให้พวกเราได้รับรู้ว่าความสามัคคีคือที่ที่มีความขัดแย้งยังพอเหมาะเข้าใจไหม อาตมาเนี่ยจะไม่กลัวเลยความเห็น ขัดแย้งอาตมาจะไม่รู้สึกเลยทีเดียวว่าความเห็นขัดแย้งเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดี คำสอนของพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์ตอนหนึ่ง อาตมาฟังมากะหูเลยท่านบอกว่าปรโตโคสะซึ่งเป็นหนึ่งในสัมมาเหตุปัจจัยที่นำไปสู่สัมมาทิฏฐิเนี่ย มีว่าปรโตโคสะไม่ใช่แค่ฟังผู้อื่นอย่างเดียวนะแต่ต้องฟังผู้อื่นที่มีความเห็นแตกต่างไปจากตนด้วย อันนี้คือ คำสอนของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ปรโตโคสะกับโยนิโสมนสิการเนี่ยเป็นสองข้อที่จะนำเราไปสู่สัมมาทิฏฐิได้ ถ้าใครไม่มีปรโตโคสะ ไม่มีโยนิโสมนสิการเนี่ยคนคนนั้นไปสู่สัมมาทิฏฐิไม่ได้ แล้วสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะเป็นประธานขององค์มรรคด้วย คือมรรคองค์8เนี่ยถ้าไม่เริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยตัวอื่นไปไม่ได้เลย พี่น้องพอจะเข้าใจไหมแล้วสัมมาทิฏฐิจะเกิดไม่ได้เลยถ้าพวกเราขาด1ปรโตโคสะ2โยนิโสมนสิการ อีกครั้งหนึ่งอาตมาขออนุญาตยก คำอธิบายของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์มาอธิบายต่อว่าปรโตโฆสะมิได้หมายความแต่เพียงแค่ว่าฟังผู้อื่นเท่านั้น แต่จะต้องฟังผู้อื่นที่มีความเห็นเป็นอย่างอื่นแตกต่างจากความเห็นของเราด้วย และผู้อื่นนั้นจะต้องเป็นสัตบุรุษด้วย ไม่ใช่ว่าฟังคนที่ไม่ใช่เป็นสัตบุรุษแต่จริงๆฟังต่อให้ฟังคนที่ไม่เป็นสัตบุรุษนะแต่ถ้าเรามีข้อสองประกบเนี่ยปรโตโฆสะก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดต่อให้ฟังคนที่ไม่เป็นสัตบุรุษ ข้อสองก็คือเรามีโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการซึ่งพุทธกระแสหลักแปลว่าทำใจในใจโดยแยบคายนะ คือมีการกลั่นกรองในจิตให้ละเอียดเนี่ย อันนี้มันก็ช่วยทำให้ปรโตโฆสะเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น คือถ้าเราฟังคนอื่นฟังผู้อื่นเนี่ย ด้วยโยนิโสมนสิการด้วยจิตใจที่แยบคายเนี่ยก็จะทำให้เรา มีสัมมาทิฏฐิได้ คือฟังนะอย่าด่วนเชื่อ แล้วก็อย่าด่วนปฏิเสธ อย่างอาตมามาเทศวันนี้อาตมาสำนึกบุญคุณของวันออกพรรษานะเนี่ยพูดก็พูดเถอะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันปวารณาวันออกพรรษา และอาตมาเนี่ยเป็นสมณะรูปหนึ่งในที่ประชุมปวารณา อาตมาได้รับคำทักท้วง คำตำหนิติเตียนจากเพื่อนสมณะด้วยซึ่งดีอาตมาว่าเป็นโชคดีของอาตมา มีสมณะผู้ใหญ่หนึ่งรูปมีสมณะ ผู้ที่บวชภายหลังหนึ่งรูปท่านให้คำตำหนิติติงอาตมาอาตมารู้สึกสำนึกในพระคุณก็เลยเนี่ย มาเทศออกพรรษาให้พวกเราได้ฟังนะ คืออาตมาจะมีความรู้สึกแบบนี้มานานแล้วว่าถ้าใครก็ตามที่ช่วยบอกเราในเรื่องที่เราอาจจะตกหล่นมุมนั้นมุมนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอาตมาจะรู้สึกสำนึกในบุญคุณของผู้นั้นเลย ไม่จำเป็นว่าผู้นั้นจะต้องพูดถูกทุกเรื่องนะไม่จำเป็นเนี่ยขอให้ท่านบอกเถอะ คนอย่างที่พูดนี้ไม่ใช่เฉพาะแต่พระบอกพระนะพระบอกโยมก็ได้ด้วย พระบอกโยม พระโยม พระบอกโยมและโยมบอกพระ ก็ได้ด้วยพระบอกโยมนี่บอกอยู่แล้วแต่โยมบอกพระก็ไม่มีปัญหาแต่ประการใดไม่ได้ถือว่าบาปไม่ได้ถือว่าผิด แล้วการที่ใครบอกใครก็ไม่ได้แปลว่า คนที่บอกจะต้องเข้าใจถูกทั้งหมดเพราะนั้น ในการปวารณาเนี่ยรู้สึกเราจะมี3ช้อยใช่ไหมท่านตถะ1ทิฏเถนวา2สุตเตนวา3ปริสังกายวาใช่ไหม ก็คือด้วยเห็นก็ดี ด้วยได้ยินมาก็ดี ด้วยสงสัยในใจก็ดีใช่ไหม สามข้อเนี่ย คือหมายความว่าเวลาเราจะถูกท้วงติงเนี่ยคนที่จะท้วงติงเราอ่ะ ก็มีอยู่สามกรณีหนึ่งเขาเห็นมากตาว่าเราทำผิดเขาก็ท้วงเราได้สองไม่เห็นแต่ได้ยิน เช่นในกอบอกในขอว่าสมณะคอเนี่ยทำผิดอ้าวได้ยินมาตัวเองไม่ได้เห็นกตาหรอกแต่ได้ยินมาอ้าวงั้นก็พูดได้ แม้ก็เห็นก็ไม่เห็นได้ยินก็ไม่ได้ยินนะแต่รู้สึกตะหงิดตะหงิดอยู่ในใจอ่ะ <laughs> สงสัยอยู่ในใจว่าจะใช่ไม่ใช่ก็ท้วงได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเปิดทางท้วงได้ตั้งสามทางเข้าใจไหมหนึ่งได้เห็นสองได้ยินสามมีความรู้สึกรังเกียจสงสัยอยู่ในใจ ก็ตั้งคำถามได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรู้ชัด ไม่จำเป็นจะต้องเห็นทั้งหมด ต่างๆนานาเนี่ยเพราะนั้นเมื่อคืนนี้จนกระทั่งเมื่อเช้านี้อาตมาก็ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสำนึกในพระคุณนะที่เพื่อนสมณะท่าน ช่วยตำหนิติติงอาตมานะ อาตมาก็บอกว่าต้องตอบแทนบุญคุณ สันติอโศกหน่อยแล้วล่ะเพราะปกติอาตมาก็จะเทศวันนี้ นะแล้วก็นั่นแหละก็เปิดโอกาสให้สมณะอาวุโสท่านทำหน้าที่แทนมาหลายวัน วันนี้ก็เลยโทรศัพท์ไปถึง ท่านทำท่าฟ้าท่านทำท่าฟ้าท่านอยู่ใกล้ท่านตถาภาโวไหมช่วยบอกท่านหน่อยว่าผมจะมาเทศท่านทำท่าฟ้าบอกว่าผมอยู่ห่างครับ ผมอยู่ตึกสัปปายะ ไม่ได้อยู่ใกล้ท่านตถาภาโวอาตมาก็เลยมาเองเลยอาตมาถือภาษิตของยายพั่วด้วยนะ ยายพั่วเนี่ยเป็นผู้หญิงอีสานท่านไปใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์อาตมาไปที่นั่นมา2 ครั้งแล้วยายพั่วบอกว่าไม้สอยไม่เท่ามือถึง ท่านซึ้งไหม นี่เป็นสุภาษิตยายพั่วนะท่านตาถะ ไม้สอยไม่เท่ามือถึง เมื่อกี้เนี่ยอาตมาโทรศัพท์บอกท่านทำท่าฟ้านั้นไม้สอยนะ แต่อาตมาลงมาเองนี่มือถึงนะ <laughs> ไม่อาตมาไม่ต้องรอไม้สอยโดยประการทั้งปวง อ่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนั้น ก็เลยอยากจะฝากบอกกับพวกเราว่าสิ่งที่พระท่านสมณโพธิรักษ์สอนเนี่ย ช่างไปสอดคล้องกับสโลกธรรมที่พระท่านได้กล่าวไว้ไงว่าที่ข้าพเจ้าได้ดิบได้ดีมาและก็เป็นที่เคารพนับถือจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะว่าข้าพเจ้าชี้แจงความถูกต้องเท่านั้นหรอก แต่เพียงเพราะว่าข้าพเจ้าน้อมรับคำท้วงติงทั้งจากมิตรผู้หวังดีทั้งจากศัตรูผู้หวังร้าย โอ้คำคมมากเลยนะสยังอภิญญาเนี่ย ไม่ใช่เพียงเพราะว่าข้าพเจ้าชี้แจงความจริงความถูกต้องเท่านั้นหรอกแต่เพราะว่าข้าพเจ้าน้อมรับคำท้วงติงทั้งจากมิตรผู้หวังดีและทั้งจากศัตรูผู้หวังร้ายโอ้โหจับจิตจับใจเลยทีเดียว เพราะท่านเคยสอนเราว่า เวลาถูกท้วงเนี่ย เวลาถูกติเนี่ยไม่ว่าจะถูกติติถูกหรือติผิดเนี่ย เราเอามาตรวจสอบหมดเลยติถูกแน่นอนเราก็เอามาตรวจสอบว่าที่เขาพูดมาเนี่ยมันถูก คำว่าถูกก็ไม่ได้แปลว่าถูก 100% นะ บางทีอาจจะถูกสัก 10% 20% ก็ยังดี 50% ก็ได้ถ้าถูกเกิน 50% เนี่ยถือว่าสอบผ่านเลย แม้ข้อมูลไม่ถูกทั้งหมดฉันก็ไม่เอาข้อมูลที่ไม่ถูกทั้งหมด พรรษานี้เนี่ยอาตมาขออนุญาตประทับใจสมณะอโศกรูปหนึ่งที่ท่านมาอยู่ร่วมจำพรรษา ปกติท่านไม่ได้อยู่สันติอโศกประจำหรอกแต่ปรากฏว่า พรรษานี้ท่านมาจำพรรษาอยู่สันติอโศกท่านเป็นสมณะที่เก็บละเอียดในเรื่องต่างๆของ ภายในหมู่กลุ่มได้ดีมากมุมนั้นมุมนี้อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนกับท่านเป็นนักสังเกตการณ์เนี่ยที่ตาไว อาตมารู้สึกแบบนั้นนะแม้กระทั่งอาตมาเองเนี่ยก็ได้รับคำทักท้วงคำตำหนิติเตียนจากสมณะผู้พี่รูปนี้เอ่ยชื่อให้ก็ได้ในฐานะที่เราอยู่จำพรรษาร่วมกันมา สมณะกล้าดีเตชะผู้ชโน สมณะรูปนี้เป็นสมณะผู้ใหญ่แห่งสันติอโศกและอโศกทุกอโศกนั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นสมณะอโศกก็ เป็นสมณะได้ทุกบวรทุกวัด ทุกชุมชนทุกสถานที่ของอโศกอยู่แล้ว อาตมาบอกกับท่านทั้งหลายตรงๆนะว่าอาตมารู้สึกซาบซึ้งประทับใจต่อความเอาภาระ ความเอาใจใส่ ความเอื้อเฟื้อที่ สมณะผู้พี่รูปนี้เนี่ยท่านดูแลเอาใจใส่ อโศก แล้ว ท่านกล้าที่จะแสดงออกในทำนองวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนผู้อื่น โดยที่ไม่เกรงว่าท่านจะได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวแต่ประการใด อย่างอาตมาเนี่ยท่านก็ตำหนิติเตียน บางทีท่านก็ออกอาการดุดุ ดุอาตมาเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งอาตมาก็ พูดตรงๆว่า อาตมารู้สึกดีๆนะกับ การแสดงออกของสมณะผู้พี่รูปนี้ เพราะนั้นเมื่อออกพรรษาแล้วเนี่ยเราอยู่จำพรรษาร่วมกันมา1พรรษาคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวท่านก็จะต้องไปธุระที่โน่นที่นี่ตามท่านเป็นสมณะยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมหมายความว่าท่านชอบที่จะไปเยี่ยมญาติธรรมชอบที่จะไปเยี่ยมเพื่อนสมณะ ท่านชอบแม้กระทั่งไปเฝ้าไปดูแลเพื่อนสมณะอาพาธใกล้จะมรณภาพ โดยที่สมณะรูปนี้ท่านอายุพรรษามากกว่า สมณะผู้ที่ท่านไปดูแล คือเป็นสมณะผู้พี่ โอ้ท่านยังมีกจิกใจไปอยู่ร่วม แล้วก็ไปเป็นแขนเป็นขาเป็นตาเป็นหูไปดูแล สมณะผู้น้องผู้น้องคือหมายความว่าที่บวชภายหลังอ่ะ ผู้น้องไม่จำเป็นจะต้องมีอายุ น้อยกว่านะ เนี่ยอย่างท่านตถาภาโวเนี่ยท่านเป็นอาวุโสเป็นสมณะผู้น้องของอาตมาเพราะว่าท่านบวชภายหลัง ท่านบวชปี31ถูกต้องใช่ไหมครับ ผมบวชปี28บวชก่อน3 ปี อย่างอาตมากับท่านสิริเตโชเนี่ยบวชพร้อมกันก็จริงนะ แต่อาตมาเป็นพันเตเพราะว่า อาตมาเป็นเณรก่อนตั้ง3 ปี อาตมาเป็นเณรมาก่อน3 ปีท่านสิริเตโชมาเป็นเณรที่หลังแต่เรามาบวชเป็นสมณะพร้อมๆกันโดยมีพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์เป็นอุปัชฌาย์ พ่อท่านก็มาบอกกับอาตมาว่าท่านจันทร์ ตอนนั้นเป็นเณรนรงค์ เดี๋ยวเณรเป็นพันเตนะ ให้เณรมานพเนี่ยเป็นอาวุโสเป็นผู้บวชภายหลังท่านมากำชับบอกกับอาตมาแบบนั้น เนี่ย ในทางเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยอาตมารู้สึกซาบซึ้งถึงความเป็นพลาดลภาพ เป็นอย่างมากทีเดียวอ่ะแล้วผู้ที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์กล้าชี้จะถูกจะผิดก็ชี้ไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวคนอื่นเขาใช้ดุลพินิจพิจารณาเองอะ เนาะไม่จำเป็นว่าที่เราชี้ที่เราตำหนิติเตียนความผิดพลาดบกพร่องเนี่ย เราจะพูดถูกทั้งหมดไม่จำเป็น เราพูดผิดก็ได้แต่ขอให้เรากล้าก็แล้วกันอย่างน้อยก็เอาไว้ตรวจสอบ พูดถึงแพทย์วิถีธรรมเนี่ยอาตมาขอแสดงความชื่นชมหมอเขียวฝากพวกเราไปด้วยนะ หมอในการชุมนุม ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ยอาตมาตำหนิหมอเขียวสักประมาณ2 ครั้งเห็นจะได้ คือหมอเขียวเวลาพูดเนี่ยมักจะเกินเวลา แล้วก็เกินเวลามากด้วย อาตมาก็ เห็นมีคนมาบ่นกับอาตมา ก็คนดูแลบนเวทีแหละมาบ่นแต่เขาไม่กล้าพูด อาตมาก็เลยพอหมอเขียวเดินลงมาอาตมาก็บอกว่าหมอเขียวให้รักษาเวลาหน่อยสิให้ตั้งเป็นศีลเลยนะ อย่าเกินเวลาแบบนี้ไม่ดีเพราะว่า ก็โอ้ปรากฏว่าพอตำหนิติเตียนไปแล้วเนี่ยหมอเขียวก็ปรับนะ ปรับได้แป๊บหนึ่งก็กลับไปเป็นแบบเดิมอีกกัน <laughs> อาตมาก็ตำหนิติเตียนอีกคราวนี้ตำหนิแรงเลยนะ ตำหนิต่อหน้าคนอื่นนะแหละตำหนิแรงอ่ะ หมอเขียวนี่ดีแต่สอนคนอื่นนะ สอนตนเองบ้างสิให้ระมัดระวังเดี๋ยวมีคนอื่นเขาเป็นคิวต่อไปที่จะต้องมาพูด หมอเอาแต่ วนอยู่แต่กับเรื่องของที่อาตมาไม่ได้พูดแบบนี้นะแต่ตำหนิก็ตำหนิจริงๆอะนะตำหนิต่อหน้าต่อตาหลังจากนั้นหมอเขียวถึงขนาดทำยังไงรู้ไหม เปลี่ยนเวลาเลย เพราะว่าเวลา ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง1 ทุ่มเนี่ยบางทีมันไม่มีเบรกคอยช่วย แต่นี้หมอเขียวก็เลยเปลี่ยนเวลาไปตั้งแต่5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นมันจะมีเบรกช่วยคือเคารพธงชาติ <laughs> มันจะมีเบรกช่วยคอยเตือนว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วนะเพราะยังไงก็ต้องเคารพธงชาติ แล้วอาตมาประทับใจนะหมอเขียวเนี่ยไม่ใช่เป็นคนดื้อ ไม่ใช่เป็นคนไม่ฟัง อย่างนั้นก็ฟังอาตมาเป็นต้นส่วนจะทำได้ยาวนานขนาดไหนอย่างไรเนี่ยพระอาตมาก็รู้อยู่แล้วอาตมาต่อให้พ่อท่านตำหนิเนี่ยนะ ก็อาตมาก็ฟังไว้ด้วยความเคารพก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่แป๊บเดียวก็เป็นท่านจันทร์แบบเดิม แป๊บเดียวก็เป็นท่านจันทร์แบบเดิม หลายเรื่องอาตมาก็รู้อยู่แล้ว เพราะนั้นก็ยังดีที่มีผู้ตำหนิติเตียนเรา เนี่ยก่อนที่พ่อท่านจะสิ้นเนี่ยท่านตำหนิติเตียนอาตมาเนี่ยออกอากาศนะพวกเรานะเพราะท่านตำหนิติเตียนอาตมาออกทีวีเลยนะ ตำหนิติเตียนท่านจันทร์เนี่ย อาตมาก็ซาบซึ้งประทับใจที่พ่อท่านให้ความไว้วางใจอาตมา คือหมายความว่าโอ้พ่อเนี่ยท่านรู้มือท่านรู้กำลังของลูกเนาะ ว่าลูกคนนี้รับได้ไม่มีปัญหาแต่ประการใดที่พ่อท่านจะส่งกระบวนท่าจะส่งจะทดสอบวรยุทธ์แบบนั้นแบบนี้เนี่ย อาตมาก็โทรศัพท์ไป ทันทีเลยวันนั้นที่พ่อท่านตำหนิติเตียนอาตมาอยู่ที่บ้านราช อาตมาก็โทรเข้ามือถือของสมณะดินไทย บอกว่าท่านดินไทยท่านช่วยบอกพ่อท่านด้วยนะว่าที่พ่อท่านตำหนิติเตียนผมเมื่อสักครู่นี้ผมได้ฟังแล้วแล้วก็ฝากกราบขอบพระคุณพ่อท่านด้วย ผมจะพยายามแก้ไขปรับปรุงในส่วนผิดพลาดบกพร่องของผม ท่านดินไทยก็บอกอ้าวเนี่ยตอนนี้พ่อท่านลงมาพอดีพันเตจะคุยกับพ่อท่านไหมล่ะ ก็บอกว่า ผมจะรบกวนพ่อท่านเปล่าๆนำท่านเรียนพ่อท่านก็แล้วกัน พอท่านมาถามท่านดินไทยว่าอะไรล่ะ ท่านจันโทรมา <laughs> ก็เลยได้คุยกับพ่อท่านอาตมาก็บอกกับพ่อท่านว่ากราบขอบคุณพ่อท่านครับที่พ่อท่านกรุณาทักท้วงตำหนิติเตียนผมเมื่อสักครู่นี้ผมได้รับทราบแล้วแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อท่านด้วยความเคารพ ผมจะแก้ไขปรับปรุงครับนะพอท่านบอกอ้าวอย่างนี้ก็ดีแล้ว แสดงว่าได้อานิสงส์ของการฟังธรรมนั่นประมาณนั้น <laughs> ก็ ครั้งหนึ่งสมัยบวชใหม่ๆตอนนั้นอยู่ปฐมโศก เพราะท่านตำหนิติเตียนอาตมาสักเรื่องหนึ่งนี่แหละ แล้วอาตมา ก็รู้สึกมีคำถามในใจว่าเอ๊ะเนี่ย พ่อท่านคงจะต้องส่งโจทย์ทดสอบเราอะเนาะ อาตมาก็เลยถามตรงๆว่าพ่อท่านครับเมื่อกี้ที่พ่อท่านตำหนิติเตียนผมเนี่ยพ่อท่านต้องการจะทดสอบผมใช่ไหมครับ พ่อท่านไม่ตอบแต่ยิ้ม แล้วก็หันไปขึ้นเวทีหันไปขึ้นธรรมเทศแล้วก็พูดทวนคำพูดของท่านจันทร์ว่าทดสอบทดสอบทดสอบ <laughs> อันนี้พ่อท่านนะโอ้อาตมาก็รู้เลยว่าพ่อท่านต้องการทดสอบเราอะ ยังจำบทกวีที่เขียนหลังจากนั้นได้เลยความว่า พ่อส่งโจทย์สดๆให้ทดสอบ พ่อส่งมอบข้าศึกให้ฝึกฝน พ่อ หยิบยื่นความทุกข์ยากลำบากลำบนเพื่อลูกพ่ออดทนอนาทร พ่อส่งยิ้มด้วยเมตตาเป็นยาทิพย์ พ่อยื่นหยิบความจริงเป็นสิ่งสอนพ่อส่งมรรค8ข้อไว้ต่อก่อนโปรดสังวรทำให้ถูกนะลูกเอ๋ย อันนี้เป็นบทกวีที่เรามาเขียนต่อเนื่องจากเหตุการณ์นี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ย พ่อส่งโจทย์สดๆให้ทดสอบพ่อส่งมอบข้าศึกให้ฝึกฝน พ่อหยิบยื่นความทุกข์ยากลำบากลำบนเพื่อลูกพ่ออดทนอนาทร พ่อส่งยิ้มด้วยเมตตาเป็นยาทิพย์พ่อยื่นหยิบความจริงเป็นสิ่งสอนพ่อส่งมรรค8ข้อไว้ต่อก่อนโปรดสังวรทำให้ถูกนะลูกเอ๋ย เป็นบทกวีที่อาตมาเองกล่าวทีไรก็รู้สึกประทับใจแทบจะน้ำตาไหลทุกครั้งเลย เพราะนั้นในช่วง1 นาทีสุดท้ายเนี่ยอาตมาจะจบด้วยประเด็นว่า หลังจากที่พ่อท่านจากไปแล้วเนี่ยอาตมาเกิดแรงบันดาลใจใหญ่เลยทีเดียวว่า เราจะต้องนำ พระไตรปิฎกอันคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาเป็นพนักพิงคือเอาหลังพิงพระไตรปิฎก ให้มากขึ้นแล้วก็เอาหลังพิงคำสอนของพ่อท่านสมณโพธิรักษ์เนี่ย ให้เข้มขึ้น เพราะว่าบัดนี้พ่อท่านไม่อยู่เทศให้เราฟังแล้ว เราก็ควรจะนำคำสอนของพ่อท่านเนี่ยมาเทศต่อ เพื่อเป็นการทำให้พ่อท่านยังมีชีวิตอยู่ แม้พ่อท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ตามอาตมาตั้งใจแบบนี้ เพราะนั้นการมาเทศวันนี้จะบอกว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็ว่าได้ด้วย หรือการทำงานการอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ที่ทำหนักขึ้นทำเยอะขึ้น ก็เพื่อถวายความเคารพแด่พ่อท่านสมณโพธิรักษ์สุดท้ายนี้ขอจบด้วย พระนามพระพุทธเจ้า7พระองค์เนาะ1พระวิปัสสี2พระสิขี3พระเวสสภู4พระกกุสันโธ 5พระโกนาคมนะ 6พระกัสสปะ 7พระโคตมะ ขอพระพุทธเจ้าทั้ง7พระองค์นี้จงมั่นคงอยู่ในจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตามคำปฏิญาณที่พ่อท่านนำพาพวกเราที่ ศาลาวิหารสันติอโศกในปีหนึ่งว่าขอข้าพเจ้าทั้งหลาย จง สั่งสมบุญบารมีกระทั่งไปถึงความเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเทียว ขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงสั่งสมบารมีเพื่อสั่งสมความเป็นพระไปถึงความเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเทียวตลอดกาลนานเทิน
สาธุ กราบคารวะกันหนึ่งครั้ง เตะฟุตบอลถูกไหม